อันนี้วางเขาด้วยจะได้สวย
สี่ เค ไฟล์วิดีโอใหญ่มาเริ่มนี่มันถ่าย สี่ เค หกสิบเฟรมอ่ะ
ทำคอนเทนต์เลยดีทุกคนช่วยคิดหน่อยดิ
เป็นไงได้ไหม ขาวไหม
แย่งกินซูชิ
ได้อยู่
ๆแย่งกันกินเหรอ
แข่งกันกินปะเราว่าใครโดนวาซาบิ
อืม
พี่เหนือมาเล่าเล่นกับกิ๊กดีกว่ามากิ๊กก็กับพี่เหนือเหมาะฮาด้วยมาเร็ว
เร็ว
อย่าถ่ายเยอะเดี๋ยวตัดยาก
หนูเป็นคนตัดเนาะ
อ๋อโทษโทษโทษ
ๆแข่งกินซูชิเนี่ย
ก็แน่นอน เดี๋ยวให้ส่ง สวนมาพัวเลย
เนาะ ลองไหมแข่งกินว่ากินแบบ
นี่ใครทำแล้วป่ะ
เออก็หนูก็
ขอตัด
ยืนเล็มอยู่นั่นแหละ
ขอตัดเลี่ยนหน่อยดิ
ดีไหมร้านเขา
อืมนุ่มอยู่
โอเคอยู่เชฟ
มันเป็นขนมอ่ะ
ส่งมาให้ด้วยส่งมาให้ด้วยนะนี่สติ
เชฟปกติเข้าไป
แต่ไม่เหมือนเขาอยู่ในหลัง
อืม
คือแบบมันจะนุ่มๆ
ถ้าอยู่ตลาดจะมีกลิ่นไข่แล้วก็รั่ว
อยากได้แซลมอนอีก
อันนี้มันเป็นในนี่อีกแบบ
อยากได้แซลมอนอีก
เฟกขนมเค้ก
อ่ะ
แต่ก็อร่อยดีนะ
ดูน่าอร่อย
จะว่าไป เอาอย่างนี้เลยดีกว่า
เว้ย
อุ้ยแรงมากพี่
กำลังจะดีเลย
มันจะจบ
พี่เอ็มกำลังจะดีเลยว่าแรงมาก
อืม
กินข้าวเย็นมาเลยเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยอันนี้มันมีกล้องนี่แล้วเขาจะเห็นไหม
แต่เซฟเนี่ย
อ่ะ
ไม่เอา
ชิโรมิอันนี้เป็นกุฉลาดตัวนี้เป็นปลาอ่าวไทยอ่าไม่ใช่อ่าวไทยอันดามัน
อันนี้ ชิโรมิ อันอันนี้อะไร
เป็นปลาสีแดงๆอ่ะ
ปลาคณะขาวเหรอ ไอที่น่ากลัวน่ากลัว
ไอปลาเมื่อวานที่น่ากลัว
ปลานั่นอ่ะ
ใช่
ไม่เอาไม่กิน
ตัวแพงว่ะ
เอากินดูชิมดู
อร่อยดีแอมกินไปแล้ว
ไม่กิน
เร็ว
อ่ะ
ไม่บอก
โหดร้ายจังวะ
เชฟจริงๆบังคับลูกค้าป่ะ
จริงงงมากงงมาก
นี่แหละคอนเซ็ปต์โอมากาเสะ
น้ำใจเชฟ
ๆเอาเดี๋ยวมันมันตัวนี้มันจะต้องตามใจเชฟตัวให้
บอกว่าไม่
อุ้ยสวยมาก
ความรู้จำมาฝั่งน้ำตาจริง
ได้
สวยมากเอาแล้วนะ
อันนั้นอันนั้นแอมปั๊มไหมใช่ไหม
อุ้ยไม่ต้องย้ำก็ได้ แรงมากนะ
เหลือโลโก้ไว้
มันมันมันแปลกๆอะค่ะ
แถมส่วนอื่น
แปลกๆยังไง
มันแปลกๆอะ
มันกินง่ายกว่า
จริงเหรอ
นี่ไงนัดอีกคำหนึ่ง
อืมพี่นัทลองดิ
คือยังไม่กินแบบนี้อันหยิบอันนี้ไง เดี๋ยว
มันจะถ่ายรูป
อันนี้ใช่ไหม
เป็นซาวโซเชียล
ใช่ใช่
กุสลาดเหรอ
อร่อยนะกินเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะที่วันมือกิ๊กนะ ที่มือกิ๊กมันอยู่บนฝ่ามือกิ๊ก
ไม่ไหนนี่เหรอ
โอ
เออเออ้เออ
ย ใช่ที่ไหน
ใช่
ลองลองกุสลาดป่ะปลาไทยทางนู้น
พี่เหนือดึงเลยให้หนึ่ง
อืม
ดึงมาแผ่นหนึ่งนี่นี่ไปถ่ายรูป
เนื้อมันมีความกรุบๆด้วยอาจารย์นี่
อือฮึใช่มันมันจะเนิบเนิบมันอยู่ในตระกูลเดียวกันกับกับปลาเก๋าอ่ะ
ปลาเก๋าราดปลาเก๋าราดพริกเหรอ
เคี้ยวแล้วแบบ
ไม่ใช่
กรึบกรึบกรึบอร่อยอยู่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่
โกรธเลยอ่ะอุ้ยของมัน
เออเออ
ชิ้นนู้นที่เราชิ้นนู้น
ไม่หนูจะกินอันนี้
ไม่มีใครกินแล้วชิ้นนู้นอ่ะ
ทำไมเขาต้องวางบนพื้นด้วย
ไม่มีไม่มี
ไม่ของอ๋อไม่รู้เหมือนกันเลยไปหมดแล้ว
เบื่อเบื่อใหม่
ปลาไทย
โอ้ยตั้งไม่ได้
หนูกิน
เนื้อมันจะแบบหนึบๆกรึบๆอ่ะ
ๆอืม
เอาอะไรอีกแล้วเปล่า
ทำไมอ่ะ
แต่ เนี่ย ไม่นอนเหมือนไว้
อืมยังไม่ค่อยมันเนาะ
สวยมากค่ะ
เสร็จแล้วเหรอกินได้กิ๊ก
อุ้ยพี่นะ
ปุ้งปุ้งมาก ปุ้งไม่รอเลย
กิ๊กห่วงเหรอฮะ
อันนี้ห่วงอันอื่นอะเอาเลย
ใครกินนะคำนี้บ้างคะ
พี่อยากกิน อะไรยิ้มอะไรกันเห็นนะ
อุ๊ย อุ๊ย
เหมือนมีอะไรบางอย่าง
ร้อนจะบ้าเลย
อุ๊ย
มันกินพร้อมกันกี่คน
เอาเอาเอาแอมให้แอมให้แอม
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนกินพร้อมกันอ่ะ
ไอพี่เหนือ
เอา
เอาซาบะ
พี่เหนือมันมีพี่
อันนั้นซาบะใช่ป่ะพี่
โอ้โห
ใช่ใช่
ไม่เห็นนะว่าไอ้ละครเรื่องอะไรวะ ไอ้อะไรทุรัสทุรัส
ซากุระ ไม่ใช่ไหม
พันพันอะไรทุรัส
แรงมาก อีพี่เหนืออีเลว
อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ยนี่พี่เป็นพี่เองนะเว้ย
แอมไม่เหลืออะไรแล้วหนูจะหนูหนูจะไปเรียกจิ๊กมาจัดการด้วย
อ๋อ ยิงบอกพี่แซวเล่น
โอ้โห
เป็นเทนครับ
อืม ขอบคุณค่ะ ไม่กิน
อุ๊ย
หญิงหญิง
ติดหมดเลย อุ้ยน่ากลัวเข้าเต็มปาก เอาไปดิ
เออแล้วเนี่ยกิฟชอบถ่ายรูปแบบนี้ให้พี่
เอาไปดิเอาไปดิ อ้าปากมา
เฮ้ยนี่สวย
โอเชียนเจม
อะไรอ๋อ
อ๋อคือเอาไอ้เนื้อที่แบบ
ไส้โอโทโร่
เหลือๆไปสับรวมใช่ไหม
ที่ขายดีๆแพงๆใช่ไหม
อืม แต่ว่าอันนี้
อือฮึ